เขาบอกว่าตอนนี้ข่าวหมอผีเขมรเล่นคุณไสยใส่พลโทบุญสินครับ
มึงมาใส่กูเนี่ยตอนเนี้ยกูไปแล้วมาเล่นใส่กูเนี่ยแหมงั้นมึงไม่ต้องไปซื้อระเบิดไม่ต้องซื้อรถถังหรอกจริงไหมจะไปเสียเงินทำไมงบประมาณพวกเนี้ยอาจารย์พวกเนี้ยมาเล่นคุณใส่แม่งตายหมดอ่ะมันไม่มีหรอกอย่างโง่บุญสินเลยมึงอย่ากลัวนะเว้ยมึงมีเหรียญกูด้วยงั้นมึงจะไปหาค้าขายทำไมมึงก็เล่นคุณใส่สิปัญญาอ่อนนี่เมียมาเล่นกับกูเนี่ยคุณใส่อ่ะกูกลัวแต่น้ำแข็งใสนั่นแหละหวานดีสดชื่นดีกลัวเบาหวานที่กลัวเนี่ยกูไม่กลัวฤทธิ์หรอกกูกลัวฤทธิ์ที่ดวงมันขี้ยากใส่มึงไม่ได้หรอกมึงมีเหรียญกูเหรียญกูเนี่ยไม่ธรรมดานะเว้ยมีคนหนึ่งเห็นไหมมันแขวนเหรียญกูเนี่ยรถชนกันรถมันเนี่ยต้องได้ทิ้งต้องบริษัทเขาซื้อคันใหม่เลยนะให้คนไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยอยู่เนี่ยชนอยู่สิรินธรเนี่ยรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยโดนรถพ่วง18ล้อชนแต่อีนั่นมันแขวนเหรียญกูเป็นผู้หญิงด้วยขับรถไปรถนี่ต้องโอ้โหเป็นเศษเหล็กเลยแต่คนไม่เป็นอะไรเพราะคนไม่อยู่ในรถอ้าวก็มันจอดแล้วมันลงไปพอดีปุ้มเลยเห็นไหมนี่เสื้อกูเนี่ยเสื้อกูเนี่ยนี่สดร้อนๆเดือนเนี่ยเดือนนี้ว่ะเดือนนี้โดนแทงเนี่ยโดนแทงเนี่ยเสียพิทักษ์เนี่ยโดนแทงไม่เข้าขนาดใส่แค่เสื้อกูนะเนี่ยพวกมึงเก็บไว้บูชานะเสื้อกูต้องได้ส่งโรงพยาบาลเพราะแทงไม่เข้าเขาเลยเอาไม้มาตีหัวเย็บ30 เข็มลืมกูไปแจกทหารไม่ต้องใส่เสื้อเกราะเลยไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่ขี้ๆนะพระสิ้นคิดงั้นก็เอารูปกูไปสกรีนใส่หมวกกันน็อกมงคลเนี่ยขึ้นอยู่กับความดีความงาม